สิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นหำมะยามดากหำพะทำขี่กากมาฟาดดากอยู่บ่เศร้า สำหรับคนที่ขับทายหยักยากขี่หยักยากขี่แต่ขี่แตนขี่ดูขี่ด้านขี่จนท้องผูก สาเหตุเหล่านี้ทำให้ท่านเป็นริดสีดวงทวารหนัก เมื่อท่านเป็นริดสีดวงทวารหนักแล้วบ่ว่าท่านสินั่งสินอนหรือว่าสิเดินสิเหินท่านก็ลำบากเพราะว่าริดสีดวงเนี่ยมันสิเป็นตุ่มในหูดากกันนะคันผู้ใดมีอาการเช่นนี้ ผมซองดูฮีผู้เชี่ยวชาญด้านช่องคลอดและทวารหนัก ผมขอแนะนำครับผม ผลิตภัณฑ์ริซซี่ นี่คือผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณสัมฤทธิ์สัมฤทธิ์ผลให้ท่านขี่ง่ายบ่เป็นริดสีดวงบรรเทาอาการริดสีดวง เจ็บดากประเภทเจ็บดากอะนะซื้อตัวนี้ไปรับประทานครับผม สมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ที่ผมถืออยู่นี่จะบรรเทาอาการริดสีดวงของท่านให้หายขาดได้ หรือบรรเทาอาการให้เจ็บหน่อยลง ท่านสิบ่เกิดอาการเจ็บดากอีกต่อไปบ่ว่าสิเป็นการขี่ก้อนใหญ่ขี่เหลวขี่แหลกหรือการถืออย่างอื่นที่เป็นของแข็งเฮ็ดให้หูดากท่านเนี่ยเป็นแผลซื้อตัวนี้ไปรับประทานเด้อพี่น้องเด้อมีแบบกระปุก และก็มีแบบกล่องพร้อมได้พี่น้อง ซื้อทำแม่ซื้อทำแม่โบกมือดักฝักมือเรียกรถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง สั่งซื้อตามไลน์แอดและข้อมูลที่ผมปักให้เท่านั้นนะครับผมแก้ว